สวนยูคาลิปตัส นี่ไงศาลเจ้า นี่แหละ ดอนระฆัง แต่ไม่เหลือปราสาทแล้วนะแต่จะไปเดินสำรวจดูนิดนึงครับ เพื่อนๆครับผมจอดรถหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะ กึ่งกลางปราสาทเลย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางทิศตะวันตกครับมีศาลเจ้าเหลืออยู่ตรงนี้นะ ขออนุญาตนะครับ มีอิฐปราสาทนะ อันนี้หินฤกษ์แสดงว่าขุดเอาของแล้วนี่ข้างใต้ นี่ไงคูน้ำผมรู้จากที่นี่นะครับจากการเขียนบอกกล่าวกันใน YouTube นะครับของท่านผู้ชมรายการ ท่านน่าจะเป็นคนนางรองนี่แหละบอกว่าให้มาดูดอนระฆังโอ้เนี่ยนะส่วนหนึ่งของคูน้ำที่เหลืออยู่ เดินไปดูทางนี้ดีกว่า ทางด้านนี้เป็นทุ่งนา นี่ไงลักษณะคูที่โค้งไปนะครับคูรูปเกือกม้าน่ะ นี่ไง หินทมอใบกริมส่วนหนึ่งของปราสาท อันนี้เศษอิฐ หินนี้ใหญ่พอสมควรนะเพื่อนๆ อันนี้ไงฐานเหมือนที่ผมเจอที่เมืองไดเกลือ อันนี้หินฤกษ์ที่อยู่ใต้ฐานรากปราสาท มาถึงนี่แล้ว แสดงว่าโดน แบ็คโฮขุดเอาแล้ว จริงสร้างปราสาทนี่เยอะมากเลยนะ อันนี้ใช่เลยอันนี้ก็หินฤกษ์ ฐานรากปราสาท เฮ้ยหมด เฮ้ยเดี๋ยวดูอีกสักหน่อยสิ เฮ้ยรอยนี้น่าสนใจนะเพื่อนๆเป็นร่องเลยครับ2ร่อง3ร่อง คูน้ำด้านทิศตะวันตก ทางเข้าหลักก็คือกระท่อมอันนั้น เข้ามาที่นี่ อันนี้เรายืนเล่นกันที่หลังปราสาท ที่มีแต่ขวดเหล้าขาว เอ้ามดมีมดบังแดดจากหินก้อนนี้อยู่ ช่วยไม่ได้นะกลัวทับอีก เฮ้ยมีรูด้วยนี่ไง มีตรงนี้ก็มีรู ดินอุดเอาไว้ เฮ้ย แสดงว่าปราสาทนี้สูงนะ หินก้อนนี้นะอาจจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบนนะครับเครื่องที่อยู่ข้างบนนะ เครื่องประดับสถาปัตยกรรม นี่รู ทมอใบครีม นี่เศษอิฐ แล้วก็เศษศิลาแลงทมอใบครีมที่แตก เต็มลานนี้ไปหมดเลย เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินชมไปสักพักก่อนนะก่อนที่เราจะไปที่วัดป่าทุ่งสามัคคีธรรมนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมรายการได้เขียนมาบอกข้อมูลอันนี้เขาบอกว่าชิ้นส่วนปราสาทนะครับบางส่วนนะถูกเก็บไว้ที่วัดเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้รูปเกิดม้าที่ หักมาทางนี้ เพื่อนๆนี่ผมกำลังเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะ เดินสำรวจกันแต่เพียงนิดๆหน่อยๆพอนะเพื่อนๆเพราะว่า สิ้นสภาพโดยสิ้นเชิงแล้วอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนเนี่ย อาจจะเป็นชิ้นส่วนของกำแพงแก้วก็ได้หินทมอใบกริมเนี่ย แต่ว่าถ้าดูจากสีนะอย่างนี้ก็คือโดนฝังดินมานานแล้วเขาก็ไถออกมา ไม่ได้ผ่านอากาศอย่างยาวนานจนเป็นสีดำอ่ะ ภูมิประเทศโดยรอบนะเป็นที่ราบทุ่งนานะครับของ แม่น้ำลำนางรองอะ เศษภาชนะตอนนี้ผมเดินก็ยังไม่เจอนะ ปกติถ้าเป็นปราสาทนี่จะเยอะ ก็แสดงว่าฐานปราสาทนี้เป็นทมอใบกรีมแล้วก็มีก่อด้วยอิฐพวกกรอบประตูเป็นหินทรายเหมือนกับปรางที่ปราสาทเมืองต่ำนะ อิฐแล้วก็เนี่ยยังมีรอยฝนอยู่เลย ก่อนที่จะมาแนบกันเชื่อมกันด้วยน้ำของอิฐนะครับน้ำดินนะ แต่ว่า อิฐนี้ลักษณะเล็กแล้วนะมันจะเป็นยุค หลังมาแล้วครับยุคนครวัดมาแล้วนะลงมาแล้วนะไม่ใช่ยุคเก่ากว่านั้นหรอก ถ้าเป็นยุคเก่ากว่านั้นนะอย่าง เพื่อนๆไปดูคลิปปราสาทปลายบาทนะ อันนี้ดูแค่สันนิษฐานจากขนาดอิฐที่เจอตรงนี้นะ แต่ผมก็เจอแต่เศษอิฐเป็นระยะระยะนะครับที่ละเอียดแหลกแล้วอะ แต่ก็สงสัยนะปรางที่ละเอียดแหลกได้ขนาดนี้เพราะอะไรในวันนั้นนะในวันที่ถูกทำให้ ลงมานะ ก็อาจจะเหมือนปราสาทอื่นๆก็ได้นะก็คือระเบิดนั่นแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆผมดีใจมากนะที่มาที่นี่วันนี้ครับ ดอนระฆัง ปราสาทดอนระฆัง ตามที่ท่านผู้ชมรายการท่านเขียนบอกผมนะ แล้วก็ เหลือเท่าที่ ท่านผู้ชมรายการเห็นเนี่ยครับก็คือรถไถดันมาแล้วนะ ก็เลยมากองไว้ทางทิศ เนี่ยทุกครั้งที่ผมมาพื้นที่โบราณของเขมรโบราณนะ หัวสมองนะมันเหมือนมีคลื่นมันทำให้ลืมครับทั้งๆที่ผม แก้ปัญหานั้นโดยการใส่นาฬิกาเข็มทิศแล้วนะเนี่ย ด้านหลังผมนี่คือทิศตะวันตกทางนี้ด้านทิศเหนือคูน้ำจะอยู่ด้านหลังนี่ครับทิศตะวันตกแล้วก็โค้งนี่หนึ่งไปทางทิศเหนือ แต่เรื่องคลื่น เนี่ยผมเชื่อจริงๆนะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าใกล้ๆก่อน น่าจะเป็นการฝังแร่นะครับหรือก้อนแร่อะไรบางอย่างอาจจะเป็นหินที่มีคุณสมบัติคล้ายๆแม่เหล็กอะคล้ายๆนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่า มีความรู้ทางแร่แบบไหนนะที่จะสร้างสนามพลังได้นะครับพอผมมาทีไรผม ลงทิศทุกครั้งอะแต่ตอนนี้แก้ปัญหาได้แล้วโดยการใส่นาฬิกาเข็มทิศเลย เดินมาปุ๊บดูทิศ เหนือ เหนือ ตกออกใต้ เหลือเท่าที่เพื่อนๆเห็นนะเท่านี้แหละ คลิปที่แล้วผ่านมานะครับปราสาท ไดกรึนะแต่ว่ามีท่านผู้ชมรายการผู้ท่านรู้ภาษาเขมรท่านบอกว่าไดกรึ แปลว่า ฐานดิน ที่นั่นอ่ะจะเป็นจอมดินใช่ไหมครับคือข้างในนะเป็นหินเป็นปราสาทอยู่แต่อันเนี้ย เรียบเลย แปลกดีแล้วก็เอาหินปราสาทมากองไว้ข้างๆ ไม่ได้มีลักษณะเป็นการพังทลายลงมาแล้วก็เป็นจอมก็แสดงว่า ผมเดานะในวันนั้นอ่ะอาจจะนานมาแล้วแหละที่คนทำให้ปราสาท พังลงมาใช่ไหมแล้วก็แยกมันออกแยกออกแยกออกแยกออกหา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  จึง เป็นแบบนี้ แล้วก็คูน้ำที่ตื้น ดูแล้วก็น่าจะตื้นทางธรรมชาติเลยครับเพราะผมดูลักษณะดินแล้วเป็นดินทรายเลยแล้วก็ตรงนี้ ด้านทิศ ตะวันออก ทิศเหนือ <laughs> เห็นไหมลืมอีกแล้วต้องดูตลอด วันนี้แปลกนะตรงนี้แสดงว่าข้างล่างนี่ยังต้องมีอะไรอยู่เยอะนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมโง่โดยธรรมชาติก็ได้ ก็พัด ตะกอนมาใช่ไหมครับเวลาฤดูน้ำหลากอ่ะก็ทำให้ตื้นเขินได้แต่ถ้าตื้นเขินทำไมไม่ตื้นทั้งหมดเลยล่ะทำไมเหลือไว้เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นการตั้งคำถามก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้ฝึก รับความสงสัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานที่เหลืออยู่ที่วัด ทุ่งสามัคคีธรรมครับไปดูดีกว่า เผื่อจะเจออะไร น่าสนุกสนุกกว่านี้ มาถึงแล้วครับวัดป่าทุ่งสามัคคีธรรม อาจารย์ครับมาขอชมของโบราณที่ขุดเจอที่ดอนระฆังครับอาจารย์
เลยวัดผ่านมาแล้ว
เขาเอาไปแล้วเหรอครับอาจารย์ ทั้งหมดเลยเหรอครับ พวกเศษ
ก็เอาไปหมดเลยไอ้พวกนั้นเขาเอาไปหมด
แต่อาจารย์เกิดทันตอนมันเป็นรูปร่างไหม
ไม่ทัน
อาจารย์เกิดมาก็ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
เกิดมาเด็กขุดหาเลยขุดหาระฆัง
อ๋อมีคนขุดหามานานแล้ว
นี่ขุดให้เด็กคนเด็กน้อยเลี้ยงวัว
แล้ว
หาไอ้ระฆัง
อาจารย์เจออะไรบ้างครับตอน
เจอบางคนก็เจอจอบมือแต่ก่อนมันขุดในเขาเนาะ ก็เรียกดอนระฆังระฆัง
แต่ว่าไม่เจอระฆังใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเรียกมันจะเรียกดอนระฆัง
มาที่เดิมอีกรอบ เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจทางทิศใต้นะ ว่ายังจะมีร่องรอยของคูน้ำอยู่ไหม เอ๊ะแล้วมีแนวคันดินเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ เป็นทุ่งนาแล้วก็มีสระน้ำแล้วตอนขุดหลุมปักเสาไฟฟ้าเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะที่จะไม่เจอเศษกระเบื้องเศษหินอะไรเลย ขุดแบบไม่รู้เรื่องเลยยังไง กลับมานั่งที่เดิม จากการไปสำรวจที่วัดทุ่งสามัคคีธรรมเมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้คุยกับพระท่านหนึ่งนะ ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยเป็นเด็กนะตามใน การสัมภาษณ์เมื่อกี้แหละก็คือ70 ปีที่แล้วเคยมาขุดตอนเป็นเด็กใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะก็มีสภาพการถูกรื้อค้นมาก่อนแล้วก็ไม่ทราบว่า โดนรื้อค้นในยุคสมัยไหนก็คือ สลายแล้วปราสาทนะครับโดนขุดหาสมบัติ แต่จริงๆแล้วผมก็พอจะประติดประต่อได้นะว่ายุคไหนในการถูก ทำลายแล้วก็ถูกรื้อค้นนะแต่ว่าถูกรื้อค้นนานมาแล้วไม่ได้ถูกเพิ่งค้นพบแบบที่เขาออกข่าวกันนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกของที่มันใหญ่ถึงขนาดนี้อยู่อย่างเงี้ย เราจะมาเจอโดยบังเอิญดีใจใหญ่โต ไม่ใช่หรอก แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ เห็นนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่ที่เคยมีปราสาทหินนะครับ ปราสาทพูดปราสาทหินไม่ได้นะปราสาทเพราะว่า <laughs> จริงๆเราก็มีไม้มีอิฐอะไรเยอะแยะ พื้นที่ที่เคยมีปราสาทนะเยอะแยะไปหมดเลย พอมีคนบอกข้อมูลผมไปถ่ายก็มีซาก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 ไปเรื่อยๆ เป็นเมืองขนาดใหญ่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วบางทีเราดูประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่มี อาคาร โบราณสถานเยอะๆใช่ไหมอย่าง ที่ประเทศแคนโบเดียใช่ไหมที่พม่าที่ลาวที่อะไรมีเยอะแยะไปหมด เพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้มันเรียบเพื่อปลูกอะไรขึ้นมาเป็นไร่เกษตรแต่ที่เมืองไทยน่ะต้องทำให้มันเรียบแล้วก็ปลูกอะไรขึ้นมา มันสะท้อนหลายอย่างนะปัญหาที่ประเทศแบบนี้สะท้อนปัญหาว่าคนอดอยากไง ทุกตารางนิ้วทุกตารางพื้นที่จะต้องถูก ดัดแปลงแก้ไขให้เป็นพื้นที่ปลูกอะไรที่ขายได้ครับเพื่อให้ได้เงิน เพื่อให้ ได้อาหารให้ได้มีชีวิตอยู่รอดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรื่องแบบนี้ต้องหยุดพูดครับเพราะว่ายิ่งพูดไปไม่จบหรอกเพราะว่าปัญหาน่ะ เป็นอาสวะใช่ไหมถูกหมักหมมมานานเลย หมักหมมทั้งในสภาพที่มองเห็นแล้วนะหมักหมมในสภาพความรู้สึกที่มองไม่เห็นอีกทริปการเยี่ยมชม ดอนระฆังนะครับ พื้นที่ที่เคยมีซากปราสาทเนี่ยที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ